สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันกับกรุณาอาชาเจริญค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ พระเจ้าพระบิดาเราขอ พระองค์สถิตอยู่กับพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ ประทานสติปัญญาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์และสิ่งที่พระองค์จะทรงตรัสกับเราทั้งหลาย เราขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ค่ะพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะคะอยู่ในผู้วินิจฉัยนะคะ บทที่สิบเจ็ดค่ะ ข้อที่สี่ถึงข้อที่หก เมื่อมีคาคืนเงินให้แก่มารดาแล้ว มารดาก็นำเงินสองร้อยแผ่นมอบให้กับช่างเงิน ทำเป็นรูปแกะสลักและรูปหล่อ รูปนั้นอยู่ในบ้านของมีคา มีคาคนนี้มีเรือนพระหลังหนึ่ง เขาทำรูปเอโฟดและรูปพระ และแต่งตั้งให้บุตรคนหนึ่งของเขาเป็นปุโรหิต ในสมัยนั้นยังไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอล ทุกคนก็กระทำตามที่ตนเองเห็นชอบ ค่ะพี่น้องคะ ช่วงเวลานี้เป็นยุคมืดของอิสราเอล อิสราเอลไม่มีกษัตริย์ ไม่มีผู้นำนะ เขาเดินดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พอเจอทางตันก็เปลี่ยนเส้นทาง แล้วก็ดำเนินไปอีกไปเรื่อยๆ เมื่อถึงทางตันก็เปลี่ยนเส้นทาง ดูเหมือนชีวิตนั้นไม่มีจุดหมายปลายทาง เราเคยมีความรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะ มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เขาเขาบอกว่าเวลาที่เขาจิตตกนะ ช่วงที่ชีวิตแบบมืดมนจิตตกเนี่ย เขาเคยขับรถนะคะจาก เอ่อ แอล เอ เนี่ย ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆขับไปไม่มีจุดหมายปลายทางไม่มีอะไร คิดนึกขึ้นมาได้อีกที เอ้าถึงซานฟรานซิสโกแล้ว ใช้เวลานั้นก็ สี่ ห้า หก ชั่วโมงได้นะคะ จากที่ แอล เอ ไปถึงซานฟรานซิสโก นั่นก็คือความรู้สึกของคนที่จิตตก คนที่รู้สึกว่าไม่มีจุดหมายปลายทาง ดำเนินไปเรื่อยๆ ขับรถไปไหนก็ไม่รู้ มีครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงของ เอ่อ Thanksgiving กรุณาเองเนี่ย เมื่อมาอยู่สหรัฐอเมริกา เราก็เรียนรู้อย่างหนึ่งว่า Thanksgiving เนี่ย ก็จะเป็นช่วงเทศกาลของการ ลดราคาสินค้าต่างๆนะคะ ทุกคนทุกร้านทุกห้างเนี่ย ก็จะลดกระหน่ำ เรียกว่าหนึ่งครั้งในหนึ่งปีนะคะ ที่จะลดถูกมากๆ คราวนี้คนเนี่ยหลายคนก็จะไปนอนรอนะคะ เขาเรียก Black Friday นะคะ ในวันศุกร์หลังจาก Thanksgiving เนี่ย เขาก็จะไปบางคนไปปูเต็นท์นอนรอเลยนะคะ ว่าเพื่อพอห้างเปิดปุ๊บจะเป็นคนแรกที่เข้าไปนะ เราก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นอยากจะสัมผัสบรรยากาศนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปนอนรอนะคะก็ไปแต่เช้าเลยนะคะคนก็มายืนเข้าแถวรอกันแล้วค่ะ นะแถวยาวเลยแล้วก็รอกันเป็นชั่วโมงนะคะได้ของแล้วกว่าจะจ่ายตังค์อีกก็เป็นชั่วโมง แล้วในวันนั้นเนี่ย เราก็ไปกันนะคนนึงช่วยต่อแถวอีกคนนึงไปดูว่าจะเอาอะไร ปรากฏว่า หลังจากกลับมาถึงบ้านเราก็รู้สึกตลกตัวเองมากเลยคือไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะได้ ได้อะไรมาก็ไม่รู้เล็กๆน้อยๆนะคะที่แบบเราเองก็ไม่ได้ตั้งใจ นั่นคือสิ่งที่ ไปเรื่อยๆตามกระแสตาม อะไรที่พาไป อิสราเอลในเวลานั้นไม่มีกษัตริย์ไม่มีผู้นำ เขาเคยมีพระเจ้าเป็นกษัตริย์ในชีวิตของเขา และในเวลานี้เนี่ยเขาได้ละทิ้งพระเจ้า เหมือนกับสังคมเราในปัจจุบันค่ะโลกของเราที่พยายามที่จะปฏิเสธกฎเกณฑ์ของพระเจ้า แม้แต่ในสหรัฐอเมริกานะคะประเทศที่เราภาคภูมิใจนะคะเมื่อเราย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ อเมริกาเป็นประเทศแห่งคริสตศาสนานิกายโปรเตสแตนต์พี่น้องรู้ไว้เลยว่าที่นี่เป็น คริสเตียนที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยเขากำลังเอาพระเจ้าออกจากโรงเรียนเขากำลังเอาไม้กางเขนออกจาก สถานที่ราชการ มีครั้งหนึ่งค่ะเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ สะเทือนใจมาจนทุกวันนี้สำหรับครอบครัวของกรุณานะคะ กรุณามาอยู่ที่นี่เนี่ยก็มีลูกหนึ่งคนก็ลูกก็เกิดที่นี่ ตอนนั้นลูกประมาณอายุประมาณสักห้า ห้าขวบนะคะห้าขวบเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าโรงเรียนชั้นป หนึ่งได้แล้ว ก็มีวันหนึ่งเนี่ยโรงเรียนก็ บอกว่าเอาละเป็นวันเขาเรียกว่า book day นะคะ book day ก็คือให้เด็กๆเนี่ยเอาหนังสือที่ตัวเองชอบนะมาหนึ่งเล่มแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนฟัง กรุณาสอนลูกนะคะ เรา ลูกลูกสาวก็มีหนังสือโปรดของเขา เราให้เขาอ่านพระคัมภีร์ Story Book นะคะตั้งแต่เด็กเลยนะคะก็อ่านให้เขา ตั้งแต่เป็นผ้านะ ที่เบบี้จับแล้วจะไม่ขาดใช่ไหมคะจนกระทั่งเขาเริ่มอ่านอะไรได้เองจับหนังสือแล้วเข้าโรงเรียนเนี่ยก็เป็นปกแข็งละ นะแล้วก็เป็นสมุดพระคัมภีร์ เขาก็เลือกหนึ่งเล่มที่เขาชอบมากเลยค่ะไปโรงเรียน ด้วยความตื่นเต้นดีใจที่จะไปอวดเพื่อนๆปรากฏว่าในเย็นวันนั้นเนี่ยเขากลับมาหน้าตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างลูกไปโรงเรียนอ่านหนังสือให้กับเพื่อนเป็นไง เขาก็บอกว่า คุณแม่หนังสือเนี่ยคุณครูไม่ให้เอามา เพราะว่าเป็นหนังสือ ที่มีเรื่องราวของพระเยซู เราความเป็นแม่ก็ สะเทือนใจมากแล้วก็คิดถึงลูกนะคะว่าโอ้โหลูก ลูกเลือกหนังสือที่ตัวเองรักที่สุดนะคะ แล้วพอเขาเลือกไปที่โรงเรียนโรงเรียนกลับปฏิเสธแล้วก็บอกเขาว่าไม่ให้อ่านหนังสือ แบบนี้คือไม่ให้เอาหนังสือเล่มนี้มา นั่นก็เป็น เป็น เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่กรุณาจำมาจน ทุกวันนี้นะคะ ขอพระเจ้าเมตตาอธิษฐานเผื่อ ประเทศอเมริกาด้วยนะคะพี่น้อง เราอยากที่จะให้ประเทศนี้เป็นประเทศที่เป็นตัวอย่างและแบบอย่างที่ดีค่ะแต่ว่าก็ฝากไว้กับพระเจ้าค่ะว่าอะไรจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ค่ะพี่น้องคะ เราเองนั้นกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของเรา หรือเราเองกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า อย่าให้เรายึดความเป็นตัวตนของเรามากนัก แต่ขอให้เรา คิดพิจารณาในสังคมที่กำลัง กดดันในสังคมที่กำลังล้มเหลวลง เราเองนั้นมีอะไรเป็นมาตรฐานมีเป็นกฎเกณฑ์สำหรับชีวิตของเรา ค่ะเพราะวันหนึ่งพระเจ้าบอกว่า มนุษย์ทุกคนจะต้องมายืนต่อหน้าบัลลังก์เพื่อรับการพิพากษา กษัตริย์โซโลมอนได้บอกว่า มีทางหนึ่งซึ่งคนเราดูเหมือนถูกแต่มันสิ้นสุดลงที่ทางของความมรณา ค่ะบางคนบอกตัวเองว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงละฉันตั้งใจฉันจะเปลี่ยน ผ่านไปหนึ่งปีสองปีห้าปี สิบปี ก็เปลี่ยนตัวเองไม่ได้ พระเยซูคริสต์ได้บอกกับเรานะคะว่าพระองค์ทรงเป็นทางนั้นทรงเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา ขอองค์พระเยซูคริสต์เสริมกำลังพี่น้องทุกคนเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวของเราได้แต่องค์พระเยซูคริสต์ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เพียงแต่เรามีความตั้งใจ ให้พระองค์ช่วยคุณค่ะ พี่น้องคะขอฝากพระชนะของพระเจ้าวันนี้เอาไว้นะคะว่าอย่าให้เราต่างทำ ตามใจของเรา แต่ขอให้เราทำอย่างที่พระองค์ปรารถนาให้เราทำในชีวิตค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาเราขอฝากชีวิตของเราไว้กับพระองค์ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะระลึก ว่าในโลกที่กำลังเสื่อมทรามลงเราต้องการองค์พระเยซูคริสต์ช่วยเราเปลี่ยนแปลงความ คิดของเรา ให้มาตรฐานของเราให้กฎเกณฑ์ของเราอยู่ในกฎเกณฑ์ของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ